สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาทำการนะครับติดตั้งแอปพลิเคชัน TikTok ลงในกล่อง ทรูไอ ดี นะครับถ้าเกิดว่าใครมีกล่อง ทรูไอ ดี อยากจะเล่น TikTok นะครับสามารถทำได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปติดตั้งแล้วก็เล่นให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมถ่ายตัวนี้ด้วยมันจะได้ ง่ายขึ้นเนาะดูง่ายขึ้นอ่ากดมาหน้าได้อย่างนี้ท่านผู้ชมก็เลื่อนไปนะครับเลื่อนไป อ่าเลื่อนลงมานะครับหาหัวข้อที่เขียนว่า Play Store นี่นะครับ Play Store Google Play Store กดปึ้งเข้าไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชมก็กดไปที่ตรงแอปแล้วก็เลื่อนมาที่ค้นหาจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างแล้วกดตรงไมค์ตรงนี้นะครับ แล้วก็พูดเข้าไป TikTok อ่า TikTok ก็จะมาเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมสัญลักษณ์ TikTok แล้วก็กดปึ้งเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ทำการติดตั้ง เดี๋ยวรอระบบเขาติดตั้งแป๊บหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่ก็จะหมด <laughs> เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันหมดก็ปล่อยให้มันหมดไปเนาะเดี๋ยวเราดูกล้องตัวนี้เอา อ่ะแบตเตอรี่เราหมดแล้ว <laughs> ดูได้แค่กล้องตัวนี้นะครับไมค์ก็อาจจะไม่ค่อยชัดด้วยเนาะโอเคจากนั้นท่านผู้ชมก็กดเปิดเข้าไปนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างอ่าแล้วกดโอเค กดเปิดนะครับ เฮ้ย TikTok ครั้งแรกของเราบนกล่อง ทรูไอ ดี นะครับท่านผู้ชมอ่าถ้าเกิดว่าอยากเชื่อมต่อบัญชีที่เรามีอยู่นะครับกดเลื่อนมาด้านล่างนี่อ่าเรากด เชื่อมโยงเข้าไป อ่านะครับหลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมมาที่แอปพลิเคชัน TikTok ในมือถือของท่านผู้ชมนะครับเราจะทำการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับ TikTok นะครับในมือถือของเรานะครับเข้ากับกล่อง ทรูไอ ดี มันจะได้เป็นบัญชีเดียวกันเนาะวิดีโอที่ฟีดมามันจะได้ตรงความต้องการของเราจากนั้นท่านผู้ชมก็กดไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับท่านผู้ชมกดปึ้งเข้าไปอย่างนี้นะครับจากนั้นกดไปที่ขีดสามขีดด้านขวาบน แล้วก็กดเข้าไปที่หัวข้อรหัส คิว อาร์ ของฉันตรงนี้นะครับปึ้ง แล้วก็กดเข้าไปที่ตัวสแกน คิว อาร์ นะครับมุมขวาบนปึ้ง อ่าแล้วก็สแกนไปที่ทีวีของเรานี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ยืนยัน นี่นะครับแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับท่านผู้ชมทีวีของเราก็เล่นแอป TikTok นะครับแอปพลิเคชัน TikTok ได้เรียบร้อยแล้วอยากดูคลิปต่อไปก็เลื่อนลงนะครับ นี่ นี่ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าอยากถูกใจก็กดมาด้านด้านขวานะครับนะถูกใจก็ได้นี่เห็นไหมถูกใจแล้วแล้วกดกลับมาแล้วก็เลื่อนดูคลิปอื่น โอเคคลิปนี้ก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับถ้าเกิดอยากติดตามผลงานผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ